สวัสดีครับ อุตสาหกรรมภาพยนตร์อาเซียนในหลายประเทศสามารถสร้างภาพยนตร์ได้หลากภาษาหลายสไตล์นะครับ เป็นไปตามกลุ่มผู้ชม อย่างมาเลเซียและสิงคโปร์ที่นอกจากหนังภาษามาเลแล้ว ยังมีหนังภาษาจีนและภาษาทมิฬด้วยครับ มาเลเซียและสิงคโปร์เป็นตลาดสำคัญของภาพยนตร์ภาษาทมิฬหรือคอลลีวูดนะครับ ไม่แปลกนักที่ภาพยนตร์จากอินเดียหลายเรื่องจะพุ่งเป้าการตลาด หรือแม้แต่เข้ามาถ่ายทำที่ 2 ประเทศนี้ อย่างล่าสุดภาพยนตร์ภาษาทมิฬฟอร์มใหญ่เรื่องกาบาลิ ที่ได้สุดยอดนักแสดงระดับซูเปอร์สตาร์อินเดีย ราชนิกันมาแสดงนำนะครับ และมีคิวถ่ายทำส่วนใหญ่ถึง50%ที่ประเทศมาเลเซียและสิงคโปร์ครับโดยสื่อใหญ่อย่าง indiaglitz.com บอกว่าสาเหตุที่เลือกถ่ายทำที่ 2 ประเทศนี้ เป็นเพราะมีแรงงานชาวทมิฬจำนวนมาก และเนื้อหาของเรื่องยังมีเรื่องของชีวิตแรงงานอีกด้วยครับ แรงงานอินเดียที่ใช้ภาษาทมิฬเป็นภาษาแม่อพยพมายังมาเลเซียและสิงคโปร์อย่างมาก ในช่วงใต้ปกครองของอังกฤษครับ ทุกวันนี้อุตสาหกรรมบันเทิงภาษาทมิฬจึงมีการผลิตภาพยนตร์ออกมาไม่น้อย และมีความหลากหลายครับ
என்ன பண்றது? எதுவுமே திறக்க மாட்டேங்குது.
แนวบูและดราม่าอาจเป็นสัญลักษณ์ของภาพยนตร์ภาษาทมิฬนะครับ แต่หากพูดถึงวงการภาพยนตร์ภาษาทมิฬในมาเลเซียทุกวันนี้ ต้องบอกว่ามีให้เลือกชมหลากหลาย อย่างปีนี้ในมาเลเซียมีภาพยนตร์ภาษาทมิฬผลิตออกมาแล้วเกือบ 10 เรื่อง มีทั้งแนวตลกสยองขวัญอย่าง No Other Way เล่าเรื่องรปภ.หนุ่มที่ต้องพบกับเรื่องชวนขนหัวลุกในศูนย์การค้าที่กำลังจะปิดตัว พินโนคามหนังแอคชั่นโรแมนติก และคิดหนังแนวอาชญากรรมของปราบูอาริวา ผู้กำกับที่อายุน้อยที่สุดในมาเลเซียครับ อุตสาหกรรมหนังภาษาทมิฬมีการแข่งขันค่อนข้างสูงในมาเลเซียนะครับ โดยปัจจุบันมีค่ายหนังผู้ผลิตหลายเจ้า เช่น ดีซีนีมาและวีดูโปรดักชั่น บางเรื่องทำรายได้ไม่แพ้หนังภาษามาเลหรือภาษาจีน เช่นภาพยนตร์แอคชั่นเรื่องไมดานปี 2014 ที่ทำรายได้ถึง 732,000 ริงกิต หรือประมาณ 6 ล้านบาท ติดอันดับหนังภาษาทมิฬทำเงินตลอดกาลของมาเลเซียครับ
பாதையில் உன் கால் தடம் தூரமாய் கண்டேன் முகம்.
ขณะที่สิงคโปร์แม้รับภาพยนตร์ภาษาทมิฬจากมาเลเซียมาฉายในประเทศหลายเรื่อง แต่ก็มีผู้กำกับหลายคนหันมาสร้างภาพยนตร์ภาษาทมิฬนะครับ เช่นอีริกขูกับภาพยนตร์ปี 2008 เรื่อง My Magic แม้ทำรายได้ไม่มากนัก แต่ก็สามารถเข้าชิงรางวัลปาล์มทองคำในเทศกาลภาพยนตร์เมืองคานส์ประเทศฝรั่งเศส และภาพยนตร์เรื่อง Kurukshetram 24 Hours of Anger ปี 2010 ได้รับเสียงตอบรับดีมาก ถึงขนาดได้ไปฉายที่อินเดีย สะท้อนถึงวงการภาพยนตร์ภาษาทมิฬอาเซียนที่ได้รับการยอมรับในระดับนานาชาติครับ
You're now watching Living with BGW.
วงการบันเทิงภาษาทมิฬทำให้เกิดซูเปอร์สตาร์เชื้อสายอินเดียมากมายในมาเลเซียและสิงคโปร์นะครับ เช่นบาลากนาปตีวิลเลียมหรือ BGW ที่มีทั้งงานแสดงงานโฆษณาและงานพิธีกร
Pa, no, Pa. This is not true.
สันจีตากฤษณสามีนางแบบและนักแสดงชื่อดังในวงการหนังภาษาทมิฬ และอนุรามาโมทีนางเอกหนังภาษาทมิฬดีกรีมิสเวิลด์มาเลเซีย 2012 ความหลากหลายของสังคมมาเลเซียและสิงคโปร์ยังเห็นได้จากวัฒนธรรมร่วมสมัยอย่างภาพยนตร์อย่างชัดเจนครับ นอกจากภาพยนตร์แล้วนะครับสื่อบันเทิงภาษาทมิฬในมาเลเซียและสิงคโปร์ยังมีอีกมากมายครับ ทั้งเพลงละครและรายการโทรทัศน์ สร้างชื่อเสียงให้นักแสดงบางคนไปโด่งดังในอินเดียอีกด้วยครับ รู้ในความเหมือนเห็นในความต่าง รู้จักเพื่อนบ้านอย่างเข้าใจ และพบกันใหม่ในใกล้ตาอาเซียน สวัสดีครับ